ไปค่ะ เริ่มกันเลย อ๋องค่ะ วันนี้หนุ่มอ๋องสายซิ่ง วันนี้อ๋องจะมาซิ่งให้ทุกคนดูกัน โรงพยาบาลตึกบี อิซาเบล อ๋องยังไม่ทันอะไรแกก็วิ่งหอบแล้วเนาะ
สวัสดีคุณผีเดี๋ยวนี้ก่อนนะ
อุ้ย สวัสดีคนผีดูหนีก่อนนะ อี hard แล้วทำไมรอบนี้ฉันเจอแต่ hard วะ สิ่งที่อ่องควรจะได้รับคือน้ำน้ำวิ่ง เดี๋ยวเราหา กล่องพิธีก่อน อุ้ยใครโดนเย่เย่วะ อี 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 เลิศ เจนสอง อยากเล่นเจนเหมือนกันนะ ถ้าเจนแบบว่าเลือดสี่อย่างเงี้ยจะได้จะดีมากเลย เลือดห้าไปเลยค่ะ ผีโหดดีนัก เอาของไว้ให้เพื่อน รับบทเป็นนาง support แล้วหนึ่ง เอ๊ะอ่องเปิดหีบไวจัง หรือว่าฉันคิดไปเอง ย่าฉันโดนแล้ว อุ้ยมีเกาะดำไหมเนี่ย ไม่มีไม่มี เอีย มุดอ้ามุดนะมุดนะ เออเออเออ วิ่งเด้อวิ่งเด้อ ตามมาไหมอุ้ยตามมา อืม อ๋อตามมาไม่สุดโอเคว้ายมาโผล่นี้ได้ยังไงอะ หนีมาค่ะ นางเห็นฉันไหม อึ๊บ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุ
สิบเก้าเมตรอย่าบอกนะว่านางกลับมาตรงนี้
ปุริสตัมมสา สัตตาเทวมนุสานังโตภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิ
อ่องเป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่สวยถึกและบึกบึนมาก
โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหีติ
แต่เสียอย่างเดียวคืออ่อง stamina น้อย
สโตวิญญูปฏิปันโน
แต่การที่เราหยิบผู้ชายมาส่วนมากผีจะไม่ไล่ตัวผู้ชาย
สาวก
อีดอกทอง มันแอบได้ไหมเกมเนี้ย มันน่าจะแอบได้เนาะ
พัฒนาภาษาจัก เอทวะปิสาเจวะ อาลวะกาทโยปิยะสัม
เจนกระโดดจนกีพังแล้วมั้งน่ะ
สัพเพยขา ปลายันติสัพเพวะ วชิราวุธังเวสวรรณกะนะ คทาวุธังอาลวะสัพ
อุ๊ยอีกนิดเดียวเองเร็วๆค่ะ
สาวุธัง ยามนัสสะ นายะยาวุธังอิเมทิวาสัพเพยขา ปลายันตินโมพุทธายามพัฒนะภากะสัจจะ สพเพทวะปิสาเจวะ อาลวะ
โอเคก็จุดไปเลยสิคะ นี่แน่ นี่แน่ เอออีดอก ร้องทำไมก่อน ออกมาค่ะ มีใครอยู่ในตู้ อ๋อไม่ใช่ ฉันหลอน มีคน ผีมาเจน อะไรวะ เจนหายาไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวฉันไปสวดเอง พิธีอยู่ตรงนู้น น้ำมนต์สอง มันจะมาไหมวะทุกคน
สัพเพทวะปิสาเจวะอา อาลวะกาทายปุริยะสักขังตลปัตตังทิสวะ
สามสิบแปดเมตร โอเค ฉันสวดไปก่อน
มัคคสาวชิราวุธังเวสุวรรณคะคาทาวุธัง
สี่สิบ บอกเพื่อนแล้ว
อายวากัสสะทุสาวุธัง ยะนารมัสสะกะนายยะยาวุธัง อิอิเมทิวาสัพเพยขายะละปตินโมพุทธายามภาสจัต
อ่องเร็วๆสิอ่อง
ปิสาเจวะ อาลวะกาทายปุริยะ
สามสิบ เหมือนผีมานะเนี่ย
สัพเพยขาปยายติ มัคคสาวชิราวุธังเวสุวรรณคะคาทาวุธัง
หกสิบ
อายวากัสสะทุสาวุธัง ยะนารมัสสะกะนายยะยาวุธัง อิอิเมทิวาสัพเพยขายะละปตินโมพุทธายามภาส
สวดสามค่ะ
สัพ
รวมพลัง Powerpuff Girl ค่ะ
อาลวะกาทายปุริยะสักขังตลปัตตังทิสวะ สัพเพยขาปยายติ
จุดได้จุด อึ๊บ ย่ะ อ่ะ พร้อมบวกแล้วทุกคนไป สู้สู้
หลอกมั้ง
อยู่ที่ใส่เกาะ อุ๊ยอ๋ออ๋อปกป้องฉันเหรอ อุ๊ยเชี่ย เออ อุ๊ยชกเออ อุ๊ยอีดอกกูวิ่งไปให้มาตีทำไมตีฉันทำไมตีฉันทำไมถามก่อน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อุ๊ยอันนั้นประคำ ประคำประคำของใครวะน่ะ โอ้ยหนึ่งเอง ใครกระโดดลงไปวะ นี่ หนึ่งร้อยหนึ่งร้อย อุ๊ยเจน อีเจนวิ่งอีเจนวิ่งวิ่งวิ่ง ผีดักหน้าน่ะอีบ้า เอาผีติดผีติดเคาน์เตอร์ผีติดเคาน์เตอร์ อยากได้ประคำว่ะเดี๋ยวนะ ออฟเอ้ยอ่องเป็นตัวละครที่ว่าเมื่อเมื่อนางเลือดโลแล้วนางจะทำ damage แรงขึ้นแต่ไม่รู้ว่าแรงเท่าไหร่นะ ประคำไม่มีเลยเหรอ ขอตั้งหลักก่อนนะไม่รู้เพื่อนๆบวกกันหรือยัง ไปถึงไหนแล้ว อุ้ยตรงนี้มีเข็ม มาเอาเองเด้อ มาแล้วมาแล้วผัวเธอไม่ เออ ช่วยแล้วช่วยแล้วอีเจนผู้ผีตามนะน่ะ แล้วสุดเจนกระโดดแล้วค่ะ ยา stamina อยู่ข้างล่าง ตายไหมวะเนี่ย ไอ้ของที่มันอยากจะให้ออกมันก็ไม่ออกประคงประคำอย่างเงี้ยออกมาก็ไม่ได้อะไรหรอกค่ะไม่เอาไปตีหรอกค่ะผีน่ะ ใครจะไปกล้าตีลง นิดนึง เจนโดนเยเย่ที่ ไปโน่นแล้ว เนี่ยบักคำไม่ออกเลยคืออะไรก่อน อุ้ยแต้มฉันห่างมากเลย ฉันต้องไปกู้แต้มกลับคืนมา ผูกสายสิญจน์ไปก่อน ได้ห้าบาท เจ็บแล้ว ฉันเจ็บแล้ว โอ๊ย อุ๊ย ไม่โดนเลย อีออมเก็บคนเดียวเลย
ต้องไปโดดมาใหม่เลยเนี่ยไม่เอาไม่เอา
ก็ขิดไปแล้วนะคะ ผี ช่วงนี้จะเจอผีแบบว่ามือใหม่กันเยอะเลย เพราะว่ากิจกรรมประจำสัปดาห์เข้ามาค่ะ รีบเข้าไปเล่นกันนะคะ